คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวของชาว พิจิกกันบ้างนะครับทุกคนชาวพิจิกเนี่ยภาพรวมนะ เอาดาวปีกันก่อนเลยนะดาวปีตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยเนาะ ดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนปัตตนิ อยู่ตรงข้ามกับลัคนาก็จะส่งอิทธิพลมาโดยตรงกับลัคนา ทำให้ชาวพิจิกเนี่ยมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำก็อยากทำอยากลองนะครับ สำหรับเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์ ได้คู่แบบปุบปับก็ได้นะมฤตยูเนี่ยอะไรที่ไม่คิดไม่คาดฝันคิดว่าอยู่ดีอยากจะเป็นโสดปุ๊บปั๊บขึ้นมามี ความรักเฉยเลยก็เป็นได้นะครับสำหรับชาวพิจิกในช่วงนี้นะครับแต่ดาวเขาอยู่นานนะดาวเขาอยู่ 6-7 ปีนะนี่ก็แค่ผ่านมาแค่ปีเดียวก็อีก6 ปี แต่มันก็พี่ตี๋เชื่อว่า อิทธิพลของดาวมฤตยูอ่ะ เขาจะส่งผลมาถึงชาวพิจิกแล้วแหละนะครับไม่จำเป็นต้องรอนานถึง 6-7 ปีหรอกตอนนี้ก็เริ่มมีส่งผลแล้วเพียงแต่ว่า ชาวพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองช่วงไหนไอ้นี่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ มาดูภาพรวมดาวปีดวงอื่นกันบ้างนะครับดาวเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะไปสู่ภพพันธุนะก็มีการ เดินทางพบปะญาติพี่น้องมากขึ้นนะครับหรือไม่คนทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสกลับบ้านบ่อยขึ้น นะหรือไม่ สหัชชะไปพันธุเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว นะครับเริ่ม จากที่ห่างกันก็มีมากขึ้น นะแล้วก็ดาวราหูไปอยู่ในภพปุตตะ ดาวราหูนี่ก็เป็นดาวเกี่ยวกับพันธุเกี่ยวกับครอบครัวนะมีเกณฑ์การสร้างครอบครัวใหม่ครอบครัวเข้มแข็งขึ้นครอบครัวมีความสุขมากขึ้น หรือไม่ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์นะครับถ้าเกิดว่าครอบครัวใหม่นะใครที่อยู่ในวัยทำงานนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะดูรถดูบ้านยานพาหนะให้กับครอบครัวให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนอริแล้วก็ได้ราชาโชคเนี่ย ช่วงนี้กู้หนี้ยืมสินได้สบายเลยนะครับเครดิตดีนะครับชาวพิจิก นะ สามารถที่จะ พูดกันตรงๆก็สามารถที่จะเป็นหนี้ได้ง่ายอ่ะนะครับชาวพิจิกนะแหมแต่พูดถึงเรื่องหนี้ก็เป็นกันทุกคนนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ดาวอังคารนะ ดาวอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับภพอริแล้วก็เป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกด้วยไปอยู่ในภพการเงิน นะครับ ไอ้ที่พี่ตี๋พูดไปเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องครอบครัวเรื่องทุกอย่างนะ มาลงกับ กระเป๋าเงินของชาวพิจิกหมดเลยนะครับทุกอย่าง นะครับ เพียงแต่ว่า จะมีดาวศุกร์มาร่วมด้วยนะครับดาวศุกร์ก็มาจากภพเรือน ปัตตนิถ้าเกิดใครที่มี ครอบครัวนะครับการเงินในช่วงนี้ก็จะมี ความเข้มแข็ง นะดาวศุกร์เขาได้มหาจักร ใครที่มีครอบครัวใครที่แต่งงานแล้วเนี่ย คนรักคู่ครองก็อาจจะมาช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็อาจจะใช้เงินเยอะเหมือนกันนะหรือไม่ก็ ซื้อบ้านก็อาจจะมีการกู้ร่วมได้นะในช่วงนี้นะครับนี่เป็นภาพรวมของ ชาวพิจิกนะทีนี้เรามาดู ดาวการเงินตรงๆก่อนเลยดีกว่าดาวการเงินของชาวพิจิกก็คือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็มีดาวเกตมากระตุ้นอีกนะ การเงินค่อนข้าง ดีนะ ถ้าเกิดจะอย่างที่พี่ตี๋บอกถ้าเกิดจะคิดจะเป็นหนี้เป็นสินเครดิตก็ดีในช่วงนี้นะครับแต่ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถึงจะดียังไงเราก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรที่ รอบคอบได้แล้วก็รอบคอบนะครับอย่าใช้เงินเกินตัว นะครับอย่ามีหนี้เยอะจน อนาคตมันจะลำบากเอาแต่พอดิบพอดีนะครับเอาเท่าที่จำเป็นนะครับสำหรับเรื่องภาระหนี้สินของชาว เอาทุกราศีเลยแล้วกันถ้าเกิดใครคิดจะมีภาระหนี้สินก็เอาแต่พอดีพอดีนะครับ มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวพิจิกความรักของชาวพิจิกก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตอนนี้มาอยู่ในภพ กระดุมพระนะความรัก ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย นะครับ ความรักค่อนข้างเข้มแข็ง นะความรักค่อนข้างเข้มแข็งใครที่มีแฟนแล้วความรักตอนนี้แฟนก็มาช่วย support มาช่วยดูแลเรื่องเงินทองทองนะครับค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของความรักส่วนคนโสดนะถ้าเกิดไม่มีความรักก็เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญานะก็จะมาช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน นะครับอาจจะไม่ได้มาให้เงินยืมนะอาจจะแบบเครดิตอะไรประมาณนี้ค้าขายค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของชาว พิจิกนะครับ สุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้นะ ระวังเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับกินของที่สุกที่มี ประโยชน์นะครับ ก็เรื่องของสุขภาพประมาณนี้แล้วก็ดาวมฤตยูเล็งเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นทำอะไรก็อย่าประมาทในช่วงนี้ความคิดอาจจะคิดพูดปัดนะครับอาจจะคิดไวทำไวทำอะไรด้วยความว่องไวจน ลืมนึกถึงเรื่องความปลอดภัย นะก็มีอะไรก็ มีสติอยู่กับตัวดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ราศีต่อไปนะครับสวัสดีครับ